คุณผู้ฟังช่วงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยเดินหน้าปราบปรามในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ยาเสพติดกันอย่างเป็นรูปธรรมเลยค่ะคือเดินหน้ากันอย่างเข้มแข็งเลยเราจะเห็นข่าวอยู่ตลอดเลยว่าจับตรงนั้นได้อ้าวถ้าแหลงข่าวตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายนะคะที่รัฐบาลผลักดันแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่เรียกได้ว่าถูกใจพี่น้องประชาชนเพราะว่าสามารถทำได้จริงในรอบ6เดือนที่ผ่านมาในการบริหารงานภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่โดดเด่นมากเพราะว่าสามารถปราบปรามจับกลุ่มได้จริงๆค่ะผู้ฟังและต้องบอกว่าวันนี้เลย18 มีนาคม 2568 ค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มีการเดินทางลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายณโกดังแห่งหนึ่งที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีโดยมีนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมด้วยโดยท่านนายกค่ะท่านได้แถลงผลการปฏิบัติการ Operation Smoke Out 9 จุดในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อจะตรวจค้นและทลายเครือข่ายบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดในประเทศเรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยคุณผู้ฟังโดยหนึ่งในจุดตรวจค้นสำคัญก็คือโกดังเก็บสินค้าในซอยเจริญสุขวิทยาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้นี่แหละคุณผู้ฟังเชื่อไหมโกดังนี้เนี่ยมันอยู่ห่างจากสถานีตำรวจเนี่ยไม่ถึง200เมตรค่ะสถานที่แห่งนี้เนี่ยถูกพบว่าใช้เป็นศูนย์กลางในการนำเข้าแล้วก็ส่งออกรวมไปถึงกระจายบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยากว่า100เครือข่ายทั่วประเทศนี่แหละจะไม่เรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งได้ยังไงเพราะนี่คือรายใหญ่เลยคุณผู้ฟังซึ่งเบื้องต้นนะคะก็พบของกลางเป็นจำนวนมากมูลค่าเนี่ยหลายล้านบาทเลยซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างดำเนินการขนย้ายสินค้าทั้งหมดมาตรวจสอบเพื่อจะใช้เป็นหลักฐานประกอบคดีต่อไปนั่นเองค่ะผู้ฟังซึ่งต้องบอกว่าภาพบรรยากาศวันนี้เนี่ยก็ได้มีการถ่ายทอดสดนะคะไลฟ์ผ่านเพจ NBT Connect ด้วยนะคะถ้าใครอยากเห็นภาพบรรยากาศเนี่ยก็เข้าไปดูกันได้ฟ้าใสเนี่ยแชร์ลิงก์มาให้แล้วนะคะใน Facebook Fanpage สวท.สงขลากรมประชาสัมพันธ์ค่ะผู้ฟังไปดูภาพบรรยากาศแล้วก็ไปฟังถ้อยแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีกันได้นะคะ